ครับวันนี้พามาดู ไม้ยูคานะครับ เราใช้เป็นเห็ดขอน ใช้เวลาบ่มเชื้อตัวนี้ สี่ เดือนนะครับ เราใช้เทคนิคการกระตุ้นโดยการแช่ขอน ปัจจัยในการออกดอกก็น่าจะ เหมือนกับก้อนทั่วไปนะครับ น่าจะเกี่ยวกับอุณหภูมิ ความชื้น ครับสังเกตดูขอนนี้นะครับ มันจะให้ผลผลิตแค่ครึ่งท่อน ก็เป็นการแช่ครึ่งท่อนนะครับ อออกได้สวยครับทั้งสี่ด้านเลย ครับ นี่เป็นขอนป่านะครับ ขอนป่าดอกจะค่อนข้างจะแข็งนิดนึงนะครับ แต่ เป็นไม้ยูคานะครับ หน้าประมาณสองนิ้วครึ่งครับผม เป็นงานวิจัยที่น่าจะต่อยอดได้นะครับ ตอนนี้กำลังทดลอง เห็ดลมหรือเห็ดบดอยู่นะครับ ตัวนั้นน่าจะใช้เวลาบ่มถึงแปดเดือน โอเคครับ ฝากไว้นะครับ ขอนดำ สามร้อยหกสิบองศา กับไม้ยูคาลิปตัสครับ